เช้าวันฝนตกฉันได้ยินเสียงพยาบาลแจ้งว่าแม่ของหมอธีรวัฒน์ถูกขอให้ออกจากบ้านของลูกชายตัวเองทั้งที่วันนั้นเป็นวันครบรอบสอบติดหมอของเขา ชื่ออนาวินอายุ50หัวหน้าบัญชีโรงพยาบาลเอกชนกลิ่นกาแฟเย็นโชยจาก หากแก้วที่แม่ยังถืออยู่ ในกล่องไม้เล็กๆนั้นมีบางอย่างที่แม้หมอก็รักษาไม่ได้ คุณเคยเจอช่วงเวลาที่ความเงียบเจ็บกว่าคำพูดไหม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอนบ่าย 3:15 ระหว่างที่ฉันกำลังนั่งไล่รายการจ่ายเงินเดือนของฝ่ายบัญชีพยาบาลอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์พ่นลมหายใจช้าๆฉันจำได้ดีเพราะเสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างด้านหลังห้องนั้นเพ้อ เริ่มดังขึ้นในแบบที่ไม่เร่งเร้าแต่หนักแน่นเป็นฝนของเชียงรายในเดือนสิงหาคมที่ชุ่มลึกไม่ใช่ฝนที่ล้างสิ่งสกปรกออกจากถนนแต่เหมือนฝนที่ซักฟอกใจคนที่เงียบมานาน พี่อนาวินใช่ไหมคะ ปลายสายถามเสียงผู้หญิงที่ฟังดูอ่อนวัยแต่ตัดสินใจแน่วแน่หนูชื่อมะลิเป็นพยาบาลเวรที่บ้านหมอธีรวัฒน์ ชื่อของเขาทำให้ฉันหยุดพิมพ์ใจเหมือนขยับน้อย หาหะ มีอะไรกับธีรวัฒน์ ฉันถามเรียบๆทั้งที่ในใจไม่เรียบเลย คือคุณแม่ของหมอค่ะคุณยายซูนันทาวันนี้ถูกให้ ย้ายออกจากบ้านค่ะหมอให้คนรถมาส่งไว้ที่ศูนย์สงเคราะห์ของวัดโพชัย ฉันวางโทรศัพท์ช้าๆหันมองสายฝนที่กำลังไหลเป็นทางเล็กๆตามแนวกระจกความเย็นแทรกเข้ามาในห้องแอร์อย่างแปลกประหลาดฉันทำงานกับหมอธีรา วัตมาหลายปีไม่ใช่สนิทแต่เขาเป็นคนเงียบพูดน้อยมีประวัติการทำงานสะอาดสะอ้านเท่าที่เอกสารจะระบุได้แต่ในใจฉันเคยมีรอยเล็กๆว่าเขามีบางอย่างที่เก็บไว้แน่นเกินไป ฉันคว้าเสื้อแจ็คเก็ตพับแฟ้มงานลงอย่าง ไม่เรียบร้อยแล้วขับรถออกจากโรงพยาบาลฝนยังไม่หยุดแต่ก็ไม่แรงพอจะทำให้ทัศนวิสัยเสีย ศูนย์สงเคราะห์ของวัดโพชัยอยู่ไม่ไกลนักอาคารไม้สองชั้นที่มีหลังคากระเบื้องเก่าๆและพื้นไม้ที่เอียดอาร์ตเมื่อฉัน ดินเข้าไปกลิ่นยาแดงจางๆลอยคละคลุ้งปนกับกลิ่นธูปที่มาจากศาลาหน้าอาคาร ห้องท้ายสุดค่ะผู้ดูแลชี้พร้อมยิ้มแบบอายๆเหมือนรู้ว่าฉันมาหาใคร ในห้องเล็กแสงน้อยนั้น ฉันเห็นผู้หญิงร่างเล็กนั่งอยู่บนเตียง เหล็กเธอสวมเสื้อไหมเก่าที่ฉันเคยเห็นในรูปครอบครัวที่ติดบนฝาผนังบ้านหมอธีรวัฒน์ไม่มีเสื้อกันฝนไม่มีร่มมีเพียงถุงพลาสติกเก่าขนาดกลางกับกล่องไม้เล็กๆที่วางไว้ข้างตัว สวัสดีครับคุณยาย เธอเงยหน้ามายิ้มบางๆดวงตาขุ่นมัวแต่แฝงแววอะไรบางอย่างที่ฉันไม่อาจบรรยายได้ คุณคือ ผมอนาวินครับทำงานกับหมอธีราวัฒน์ อ๋อ คนบัญชีใช่ไหมเธอพูดเสียงเบาไม่ต้องมาหลอกลูกแม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่ ไม่อยู่ที่บ้านนั้นแล้ว ฉันนั่งลงข้างเตียงอย่างเงียบๆไม่ถามมากในตอนแรกฉันแค่มองเธอหยิบสมุดเล่มหนึ่งจากถุงพลาสติกยื่นให้ฉันเหมือนยื่นพระเครื่อง ลองดูนี่สิลูกสมุดที่แม่ใช้จดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ธีราวะ ตอนอยู่มัธยมปลาย ฉันเปิดดูทีละหน้ากระดาษบางซี่เปียกชื้นบางหน้าหมึกเริ่มเลือนแต่ฉันยังเห็นบรรทัดที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ค่ารองเท้าเรียน450 บาท ค่ารถไปสอบแพทย์เชียงใหม่1,200 บาท เงินยืมร้านทอง 3,000 บาทจำนำสร้อยคอ ฉันกลืนน้ำลายเงียบๆเมื่อเห็นรายการยาวเหยียดอีกหลายหน้าติดต่อกันแม่ของหมอเก็บทุกสลึงที่เคยให้ลูกชัดเจนรัดกุม แม่นยำ มันไม่เป็นหนี้ฉัน ฉันต่างหากที่ติดหนี้ความหวังเธอพูดเบาๆขณะที่สายตายังมองหน้าฉันไม่วางตา ฉันนั่งเงียบไปอีกพักมองออกไปที่หน้าต่างฝนยังตกไม่หยุดเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีของอาคารข้างๆฟังดูคล้ายเสียงเข็มเย็บผ้อ หากระทบกันเบาๆแต่ต่อเนื่อง เมื่อฉันก้มมองข้างเตียงอีกครั้งฉันก็เห็นกล่องไม้นั้นมันวางอยู่เงียบๆเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่ไม้ด้านหนึ่งมีลายสลักคำว่าธีรวัฒน์จาง หาหะ ฉันเอื้อมมือแตะกล่องนั้นเบา หาหะ รู้สึกถึงผิวไม้ที่แห้งและหยาบแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถตีค่าเป็นตัวเลขได้ ข้างในกล่องไม่มีอะไรนอกจากยาพาราเม็ดเล็กๆกับกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่เขียนว่ากินหลังอาหารเย็น บางครั้งบัญชีที่สำคัญ ที่สุดไม่ใช่รายการที่ลงในระบบแต่เป็นสิ่งที่จดในหัวใจของใครบางคน เรานั่งกันใต้ต้นจามจุรีใหญ่ด้านหลังวัดเก่าที่ซึ่งร่มเงาใบหนาแน่นพอจะกันแดดบ่ายคล้อยแต่ไม่ถึงกับมืดพอให้ใจสงบ ย่าสุนันทาหยิบกล่องไม้เอ ล็อกจากถุงผ้าตบเบาๆบนฝาเหมือนจะปลุกอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้น กล่องนี้แม่ให้ลูกตอนสอบติดหมอเธอพูดโดยไม่มองฉันแต่แววตากลับจดจ่ออยู่กับเนื้อไม้เก่าๆนั้น กล่องไม่ได้มีอะไรหรูหราแค่กล่องไม้สักธรรมดา มีรอยขูดตรงมุมเหมือนเคยตกกระแทกกับพื้นสลักชื่อธีรวัฒน์ด้วยลายมือที่สั่นของคนไม่ถนัดงานช่างชื่อเดียวกับที่ติดอยู่บนป้ายหน้าแผนกหัวใจโรงพยาบาลเอกชนที่หรูที่สุดในเชียงราย ฝนหยุดไปแล้วแต่กลิ่นดินปี ยกยังลอยอ้อยอิ่งฉันสูดลมหายใจลึกหยิบถ้วยชาจากร้านไม้ด้านข้างที่ยังพ่นไออุ่นขึ้นช้าๆวางลงบนโต๊ะข้างย่าอย่างเกรงใจ ตอนนั้นแม่ไม่มีอะไรเลยย่าสุนันทาเริ่มเล่าน้ำเสียงของเธอเหมือนสายน้ำในแม่น้ำกกชะ หาลึกแต่ไม่ไหลย้อนกลับ หลังจากพ่อมันเสีย แม่เริ่มทำปลาตากแห้งเองซื้อปลาสดจากตลาดเช้ามาแล่ตากบนหลังคาบ้านเช่าพอตกเย็นก็เอาไปเดินขายแถวตลาดสดบางวันต้องตากถึง2 รอบเพราะฝนลงตอนบ่ายปลาบูดหมด ฉันนั่งฟังเงียบๆไม่กล้าขัดจังหวะมือค่อยๆคลึ ง่อยถ้วยชาเหมือนหาอะไรยึดเหนี่ยว ธีรวัฒน์ชอบปลาทอดกับข้าวร้อนๆแต่แม่ไม่มีจะให้เลยบอกมันว่าไปเรียนให้จบแล้วกลับมาซื้อปลาทอดให้แม่ทีละ100 ตัวก็พอมันหัวเราะแล้วสัญญาว่าจะทำให้ได้ กล่องไม้นั้นยังคัง อยู่ในมือเธอแต่ตอนนี้เธอเปิดฝาออกภายในมีตลับยาเก่าๆสีเงินบิ่นๆกับกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่พับจนมุมม้วนกลม เธอค่อยๆแกะกระดาษออกยื่นให้ฉัน ลูกแม่สอบติดหมอแม่ดีใจที่สุดในชีวิต กล่องนี้แม่ทำเอง ไอ ใช้เงินค่าขายปลา1 สัปดาห์ซื้อตะปูกับขอเศษไม้จากร้านข้างบ้าน ข้างในมีพาราเซมอลไว้กินตอนเหนื่อย ฉันอ่านจบแล้วเงียบกลับไปมองหน้าเธอแต่เธอมองพื้นดวงตาเปล่งประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ความเศร้า แต่ น่ะก็ไม่ใช่ความสุข มันคือแสงสะท้อนของความจำกัดคนที่ให้มากกว่าที่ตัวเองมี เสียงเด็กหัวเราะไกลๆดังจากทางร้านข้างๆร้านชาฉันเห็นเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังแบ่งขนมกันใต้ร่มไม้ด้านหน้าแสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาที่โต๊ะของเรามันสะท้อนเงากล่องไม้เป็นรูปเบี้ยวๆแต่ชัดเจน แม่สัญญาจะให้ลูกเรียนจบหมอถึงแม่ต้องอดข้าวเธอพูดโดยไม่เปลี่ยนน้ำเสียงและวางกล่องลงตรงหน้า ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เลยแค่พยักหน้า ช้าๆก่อนจะเอ่ยเบา หาหะ เราควรโทรหาลูกไหมครับ เธอส่ายหน้าช้าๆราวกับคำถามนั้นเบาเกินไปที่จะเปลี่ยนใจคน หมอรักษาโรคหัวใจได้ แต่ไม่ใช่หัวใจตัวเอง ตอนนั้นเองฉันเริ่มเข้าใจว่ากล่องไม้กล่องเล็กๆนี้ไม่ใช่แค่กล่องเก็บยาไม่ใช่แค่ของขวัญรับปริญญาหรือสิ่งที่แม่หวงที่สุดแต่มันคือคำมั่นสัญญาที่ไม่เคยถูกเอาไปขายแม้ในวันที่ไม่มีข้าวจะกิน ฉันไม่ค่อยได้เข้าห้องสมุดของโรงพยาบาลบ่อยนักที่นี่เงียบเกินไปสำหรับคนที่ทำงานกับตัวเลขเป็นหลักอย่างฉันความเงียบมักหมายถึงบางอย่างที่หายไปไม่ใช่บางอย่างที่กำลังค้นพบ แต่วันนี้ฉันมีนัดกับอดีต ด็อกเตอร์ ชายยุทธปรากฏตัวที่มุมโต๊ะอ่านหนังสือด้านในสุดชายชราผอมสูงสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีอ่อนรีดเรียบแต่เก่ามือเขายังจับหนังสือเหมือนคนที่อ่านโดยไม่ต้องมองตัวอักษร คุณอนาวิน เขาเอ่ยเบาๆขณะฉันวางแฟ้มลงตรงข้าม ครับด็อกเตอร์ผมรบกวนเวลาจริงๆ เขายิ้มบางๆถ้าเป็นเรื่องของสุนันทา ไม่มีคำว่ารบกวน ห้องสมุดเก่าเก็บกลิ่นฝุ่นไว้ในสันหนังสือกลิ่นกระดาษเก่าไม่ต่างจากกลิ่นชีวิตของใครหลายคนเราจดไว้ทุกอย่างแต่บางหน้าก็ถูกลืมเพราะไม่มีคนเปิดอ่าน ด็อกเตอร์ ชายยุทธเปิดแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลเก่าๆออกชี้ไปที่บรรทัดหนึ่งบนกระดาษพิมพ์ที่มีรอยพับหลายชั้นหมึกบางจุดจางบางจุดขาด นี่คือบันทึกจากปีที่หมอธีรวัฒน์ฝึกงานปีนั้นเขา เกือบถูกไล่ออกเพราะปัญหาเรื่องจริยธรรมในการเข้าถึงข้อมูลผู้ป่วย ฉันเงียบกลืนน้ำลาย แต่ไม่เป็นข่าวใช่ไหมครับ เพราะมีคนจ่ายค่าปรับให้เขาเงียบๆและถอนเรื่องก่อนถึงคณะกรรมการเขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆขึ้นมา มันคือสำเนาใบรับค่าปรับมีลายเซ็นด้านล่างเขียนว่า S และทอนเนอร์พอ ชื่อจริงของแม่ธีรวัฒน์ฉันพูดเบา หาหะ เขาพยักหน้าดวงตาใต้กรอบแว่นอย่างแน่วแน่ คุณรู้ไหมสุนันทากินข้าวขาวกับน้ำปลาติดต่อกัน3 วันเพราะเก็บเงินทุกบาทไปจ่ายค่าปรับให้ลูก ตอนนั้นเธอไม่มีเงินพอจ่ายเลยต้องขายบ้านหลังเดียวที่อยู่ บ้านหลังที่ธีรวัฒน์เคยโตมา ใช่เขาหลับตาชั่วครู่ราวกับจำรสชาติของความจำได้แม่นยำ เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าในห้องทำงานดังครืดเบาๆเหมือนเสียงถอนหายใจของคนสูงวัยที่ไม่มีใครฟัง แม่ไม่เคยพูดอะไร ไม่บ่นไม่อธิบายเธอแค่บอกกับผมว่าลูกจะไม่มีวันรู้ถ้ารู้แล้วจะเสียศรัทธาในตัวเอง ฉันมองเอกสารยับนั้นสีของมันเหมือนกระดาษซับน้ำตา ทำไมคุณยังเก็บเอกสารนี้ไว้ เพราะแม่เขาไม่ยอมให้ใครพูดถึง แต่นี่คือความเงียบที่ดังที่สุดของเธอด็อกเตอร์ ชายยุทธพูดพลางยื่นซองเอกสารให้ฉัน มันบางแต่ข้างในแน่นด้วยบางอย่างที่หนักกว่าหลักฐานมันคือภาระที่แม่คนหนึ่งแบกไว้คนเดียวมานานเกินไป ฉันรับมาอย่างระวังพยายามไม่ให้มือสั่นแม้ใจจะเริ่มสั่นไปก่อนแล้ว ระหว่างที่ฉันลุกขึ้นจะกลับด็อกเตอร์ชายยุทธก็เอ่ยปากช้า หาหะ คุณรู้ไหมทำไมแม่เขาถึงไม่เคยบอกอะไรลูกเลย ฉันส่ายหัว เพราะเธอคิดว่า คนที่รักลูกที่สุดไม่จำเป็นต้องได้คำขอบคุณ บางครั้งการรักษาศักดิ์ศรีของลูกอาจต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีของตัวเองและแม่คนหนึ่งก็ยอมแลกมันโดยไม่มีข้อแม้ เสียงฝนกระทบใบไม้ในสวนหน้าบ้านดังชัดเจนในคลิปภาพสี จางๆบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของฉันภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่ 22 สิงหาคมเวลา 13:46 นาที หญิงชราในเสื้อแขนยาวซีดๆก้มหน้าเดินช้าๆออกมาจากประตูบ้านที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยิ้มต้อนรับแขกยามปีใหม่ มือหนึ่งถือถุงพลาสติกเก่าอีกมือยกผ้าพันคอสีจางขึ้นกันฝนเสียงฝนไม่มีในคลิปแต่น้ำไหลบนพอ นื่นอิฐแดงทำให้ฉันรู้ว่าฝนไม่ได้ตกเบาเลย เธอหยุดหนึ่งครั้งหน้าประตูรั้วมองกลับไปแต่ไม่มีใครตามมา พยาบาลมะลินั่งก้มหน้าอยู่ข้างฉันในห้องควบคุมกล้องเธอเงียบไปนานก่อนจะพูดเบาๆเหมือนกลัวคำของตัวเอง คุณหมอบอกว่า คุณแม่ทำให้เขาเครียดเสียงเธอสั่นเลยให้หนูจัดการให้ย้ายไปพักที่อื่นสักพัก จัดการ เธอไม่ตอบแค่หลบตามือสั่นจนต้องวางถ้วยน้ำลงบนโต๊ะกลมข้างตัวเสียงกระทบเบาๆเหมือนเสียงบางอย่างในใจแตกร้าว ฉันหันกลับไปดูภาพอีกครั้ง คราวนี้ ฉันเห็นสิ่งที่ไม่ได้สังเกตตอนแรก กล่องไม้เล็กๆหล่นจากมือเธอกระแทกพื้นตรงหน้าเลนภาพชัดเจนจนฉันสะดุ้งเศษไม้มุมกล่องกระเด็นออกไปอีกทางตลับยาในนั้นกลิ้งออกจากกล่องกระเด้งสองครั้งก่อนหยุดนิ่งกลางละ หานอเปียก แม่ไม่หยุดเดินไม่หันกลับไม่ก้มเก็บอะไรเธอเดินต่อเหมือนกล่องนั้นไม่เคยมีอยู่ในมือเธอมาก่อน แต่มันเคยอยู่และเคยเป็นโลกทั้งใบของใครบางคน ฉันขอพยาบาลมะลิให้ส่งคลิปนั้นให้ฉันทางอีเมลและเธอก็ ทำอย่างเงียบๆเหมือนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่คลิป ฉันเดินออกจากห้องอย่างหนักแน่นมุ่งหน้าไปที่บ้านของหมอธีรวัฒน์ฝนยังตกไม่หนักแต่เย็นพอให้ใจแหลมขึ้น บ้านเงียบประตูปิดสนิทไม่มีรถจอดอยู่ ฉันยืนหน้ารั้ว อยู่ นานพอจะเห็นหญ้าสีหม่นเปียกฝนเริ่มชุ่มเท้า คนขับรถประจำบ้านเดินออกมาจากโรงรถเขาทำท่าจะทักทายแต่หยุดทันทีเมื่อเห็นฉันหยิบกล่องไม้ขึ้นมาจากใต้พุ่มไม้ มันยังอยู่ตรงนั้นฝาปิดไม่สนิทมุมหนึ่งบิ่นน้ำฝนยัด งออยู่บนผิวไม้สีซีดเหมือนกล่องพยายามจะจำอะไรบางอย่างเอาไว้ ฉันเปิดฝาอย่างระวังยาในกล่องกลิ้งกระจัดกระจายบางเม็ดละลายปนกับละอองน้ำกลิ่นไม้เปียกผสมกับกลิ่นยาอ่อนๆทำให้ฉันต้องกลั้นหายใจ ฉันเก็บตอละ ฮับยาทั้งหมดใส่ซองซิพลาสติกแล้วหยิบสมุดจดเล่มเล็กจากกระเป๋าเอกสาร มือเริ่มเขียนทีละบรรทัดถึงคณะกรรมการจริยธรรมของโรงพยาบาล ข้าพเจ้าขอรายงานเหตุการณ์ที่อาจละเมิดจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้สูงอายุถูกให้ออกจากบ้านโดยไม่มีการประเมินสภาพจิตใจ หลักฐานเบื้องต้นคลิปจากกล้องวงจรปิดแนบไว้ท้ายบันทึกนี้ เสียงปากกาขูดลงบนกระดาษคล้ายเสียงฝนที่กระทบใบไม้บางครั้งการเขียนอะไรลงไปก็เหมือนการร้องให้เงียบๆโดยไม่ต้องใช้น้ำตา ฉันเงยหน้าขึ้นเมื่อเขียนเสร็จเมฆยังคงเทาหนักแสงแดดไม่มีแต่ฉันเริ่มเห็นเส้นค่ะ อบฟ้าชัดขึ้น เพราะบางเรื่องถึงแม้คนพูดจะเงียบแต่ภาพก็พูดแทนได้ทุกถ้อยคำ ฉันไม่เคยคิดว่ากล่องไม้ใบเล็กที่มุมโต๊ะในห้องพักของแม่จะมีอะไรนอกจากตลับยาเก่า หาหะ แต่วันนี้ มันมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง กล่องไม้วางนิ่งอยู่ข้างหัวเตียงในห้องพักของบ้านพักคนชราที่เงียบเกินกว่าจะเรียกว่าบ้านได้จริงๆกลิ่นการบูในห้องผสมกับกลิ่นฝุ่นแดดอ่อนจากบานเกล็ดเก่าๆที่ปะ ลอยแสงยามเย็นลอดเข้ามาตีลงบนพื้น พยาบาลเวรบ่ายพาฉันเข้ามาบอกว่าย่าเพิ่งตื่นไม่พูดอะไรมากในวันนี้นั่งพิงหมอนนิ่งแววตาเหมือนกำลังฟังเพลงที่ไม่มีเสียง ฉันเปิดกล่องออกหวังจะจัดยาให้เธอใหม่แต่เจอกระดาษปึกหนึ่งใต้ตลับยาที่เคยหล่นมันคือสมุดปกกระดาษลายดอกไม้เก่าๆสีน้ำตาลจางๆมุมหนึ่งขึ้นเหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน เปิดหน้าแรกฉันเห็นลายมือที่ฉันจำได้จากจดหมายปีใหม่ทุกปี ค่าเรียนลูกธีรวัฒน์ ปะ นี่ 2555 หมึกน้ำเงินจางลงตามกาลเวลาแต่ยังชัดพอให้ใจเต้น หน้าและหน้าเล่าเต็มไปด้วยรายการเขียนด้วยมือสั่น หาหะ ค่าหนังสือเทอม 3,500 จำนำสร้อยทอง ค่าเช่าห้องหนึ่ง 200 ขายเครื่องซักผ้าเก่า ค่าเดินทางไปรับปริญญากู้เงินร้านขายยาใกล้บ้าน ฉันอ่านไปหยุดไปมือวางบนขอบกระดาษที่บางจนเกือบขาดความร้อนจากนิ้วแทรกผ่านหมึกเก่าจนรู้สึกเหมือนสัมผัสอดีตโดยตรง หน้าสุด ไอของสมุดไม่มีวันที่จะชัดเจนแต่ลายมือยังคงเดิม 28 ตุลาคม ขายแหวนแต่งงานเพื่อซื้อหนังสือสรีวิทยาหัวใจ ฉันอ่านแล้วเงียบหยิบกล่องไม้ขึ้นมาวางข้างๆสมุดทั้งสองอย่างอยู่เคียงกันราวกับเฝ้ารอวันจะได้เล่าเรื่องที่ไม่มีใครยอมฟัง พยาบาลเดินเข้ามาอีกครั้ง ยิ้ม เบาๆแล้ววางถ้วยน้ำไว้บนโต๊ะข้างเตียงย่าสูนันทาหันมามองฉันไม่มีคำพูดไม่มีเสียงสะอื้นมีเพียงสายตาที่ดูเหมือนเข้าใจว่าฉันกำลังอ่านบางอย่างที่เธอเขียนด้วยหัวใจ ฉันค่อยๆถ่ายภาพทุกหน้าในสมุดนั้น เก บ๊อบในโฟลเดอร์ใหม่บนโทรศัพท์ตั้งชื่อว่าแม่และความเงียบ กระดาษบางๆบางแผ่นมีรอยน้ำตาซึมจนหมึกเลอะไม่รู้ว่าเป็นของแม่ตอนเขียนหรือของฉันตอนอ่าน ก่อนออกจากห้องฉันหันไปถามเบา หาหะ แม่ยังจำได้ไหมว่าเขาเคยสัญญาอะไร เธอยิ้มจางๆไม่ตอบ บางทีแม่ไม่ต้องการคำสัญญาแค่ต้องการให้ใครบางคนรู้ว่าเธอเคยให้มากแค่ไหนโดยไม่เคยร้องขอสิ่งตอบแทน ฉันกดส่งรูปทั้งหมดเข้าอีเมลของตัวเองเตรียมแนบไปพร้อมบันทึกที่กำลังจะส่งถึงคณะกรรมการโรงพยาบาล หลักฐานแห่งความรักที่ไม่มีใครเคยฟัง แต่อยู่ตรงนี้อยู่ในกระดาษแผ่นบางๆนี้มานานกว่า10 ปี ไม่ใช่ทุกความยิ่งใหญ่จะถูกจดจำผ่านคำพูดบางครั้ง หายใจลึกของใครบางคนที่กลั้นอารมณ์ไว้ ฉันยืนอยู่ตรงกลางห้องข้างหน้าเป็นโต๊ะยาวทรงรีที่มีเก้าอี้5ตัวเรียงรายคณะกรรมการโรงพยาบาลนั่งเรียงตามลำดับอาวุโส หมอธีรวัฒน์นั่งอยู่ปลายโต๊ะขวามือใบหน้าขาวซีดกว่า หาทุกครั้งที่ฉันเคยเห็น บนโต๊ะมีแฟ้มสีเทาปิดสนิทกล่องไม้เก่าที่ขอบบิ่นเล็กน้อยวางอยู่ตรงกลางห่อด้วยผ้าสีขาวและข้างๆมีสำเนาบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากสมุดลายดอกที่ฉันถ่ายภาพมา ฉันสูดหายใจแล้วเริ่ม ดูดะด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น ผมขอใช้สิทธิตามระเบียบข้อ 6 ว่าด้วยจริยธรรมบุคลากรโรงพยาบาลเพื่อเสนอให้พิจารณาพฤติกรรมของแพทย์ธีรวัฒน์ในกรณีการดูแลบุพการีและการกระทำที่อาจขัดต่อคุณธรรมพื้นฐาน ทุกคน เงียบมีเพียงเสียงปากกาขีดบนกระดาษ ฉันวางเอกสารทีละชิ้น บันทึกแม่ขายแหวนแต่งงานเพื่อซื้อหนังสือให้ลูก คลิปวิดีโอภาพหญิงชราเดินก้มหน้าฝ่าสายฝนออกจากบ้านลูก ใบเสร็จโรงจำนำค่าหนังสือ ค่าหอพัก และกล่องไม้ที่แตกเผยร่องรอยของความทรงจำ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การกล่าวหาฉันพูดแต่เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่อาจหลุดจากความรับผิดชอบของคนที่ถูกเรียกว่าหมอ หมอธีรวัฒน์เงยหน้าขึ้นสีหน้าอึดอัด ชัดเจนว่าเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะมีใครกล้านำเรื่องนี้มาเปิดเผยต่อหน้าที่ประชุม เขาพูดเบาๆตะกุกตะกัก ผมแค่เหนื่อยเกินจะดูแลแม่คนเดียวงานก็หนักไม่มีใครเข้าใจ ก่อนที่ฉันจะตอบอะไรด็อกเตอร์ ชายยุทธลุกขึ้นช้า หาหะ มือเขาหยิบกล่องไม้ตรงกลางโต๊ะยกขึ้นอย่างระมัดระวังแล้วเดินไปวางตรงหน้าหมอธีรวัฒน์ คุณเคยบอกผมว่าอยากเป็นหมอที่ดีเสียงของชายชราแน่นแต่ไม่แข็งในกล่องนี้มีคุณค่ามากกว่าตำแหน่งที ณคุณถืออยู่ทุกวันนี้ หมอธีรวัฒน์ไม่ตอบเพียงมองกล่องนั้นเหมือนเพิ่งเห็นมันครั้งแรก เขาเอื้อมมือไปแตะเบาๆที่ขอบไม้ที่บิ่นตลับยายังอยู่ข้างในกลิ้งไปมาเมื่อเขาขยับ ผมไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้ เสียงเขาสั่นมือปิดกล่องอย่างช้า หาหะ ไม่มีเสียงร้องไม่มีคำแก้ตัวมีเพียงน้ำตาหยดแรกที่ไหลลงบนปลายนิ้วที่เคยถือมีดผ่าตัดมั่นคง คณะกรรมการเงียบไม่มีใครรีบพูดไม่มีเสียงเคาะโต๊ะทุกคนปล่อยให้ภาพและความ รู้สึกทำหน้าที่แทนถ้อยคำฉันไม่ได้ยิ้มไม่รู้สึกชนะเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ความพ่ายแพ้ของอีกฝ่ายแต่มันคือการเริ่มต้นรู้สึกของคนที่เคยหลงลืม ในห้องประชุมนั้นไม่มีใครถูกประณามมีเพียงความจะ ริงที่ปรากฏอย่างสุภาพ และบางที นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนใจคนได้ดีที่สุด เย็นวันหนึ่งในเดือนตุลาคมขณะที่ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงหลังทุ่งนาฉันเดินผ่านถนนลูกรังเล็กๆกลับจากโบสถ์ กลิ่นข้าวใหม่หอมแต่ปลายจมูกลมอ่อนพัดเอาเสียงวิทยุเก่าๆลอย มาจากบ้านไม้หลังหนึ่ง คือเธอผู้เดียวที่เข้าใจ เสียงเพลงจากยุคที่ฉันยังหนุ่มและฉันรู้ทันทีว่ามันคือเพลงที่แม่ของธีรวัฒน์เคยฮัมเบาๆระหว่างตากผ้า ตรงหน้าประตูบ้านหลังนั้นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ถือกล่องไม้ใบเล็กในมือ เขายืนนิ่งมือสองข้างกอดกล่อง ไว้แน่นแต่ไม่กล้าก้าวเข้าไป ฉันหยุดเดินห่างพอจะไม่รบกวนแต่ใกล้พอจะเห็นว่าเป็นหมอธีรวัฒน์ กล่องไม้ในมือเขาดูเปลี่ยนไปขอบที่เคยบิ่นถูกซ่อมด้วยกาวใสแถบผ้าเล็กๆสีขาวพันรอบมุมคล้ายปลอกหมอนเก่าดูเร นีบง่ายแต่ตั้งใจ แม่เปิดประตูพอดีราวกับรู้ว่ามีคนมารอ ไม่มีคำถามไม่มีเสียงดังเธอเพียงเดินออกไปที่ระเบียงแล้วยื่นชามเล็กๆให้เขา ยังชอบรสเดิมไหมลูก เสียงเธอนุ่มเหมือนหมอนที่เคยรองศีรษะลูกน้อยทุกคืน ธีรวัฒน์ไม่ตอบเขารับชามไว้แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ไม้หน้าบ้านก้มหน้าใช้ช้อนตักแกงเขียวหวานขึ้นมาอย่างระวัง เสียงช้อนแตะขอบถ้วยเบาๆดังกว่าคำพูดพันคำฉันยังยืนอยู่ที่มุมรั้วมองทั้งสองผ่านแสงแดดอ่อนๆที่สาดเฉียงผ่านต้นลำไย บาทหลวงนิรันดร์เดินผ่านมาพอดีแค่พยักหน้าเบาๆกับฉันแล้วหยิบซองจดหมายออกจากกระเป๋าเสื้อ จากชายยุทธท่านพูดสั้นๆฝากมาให้แม่ แต่ผมว่าลูกควรอ่านก่อน ฉันรับไว้แล้วเดินเข้าไปยื่นให้ธีรวัฒน์ เขาเปิดอ่านทันทีดวงตาอ่านเร็วขึ้นเมื่อมาถึงช่วงท้ายแล้วเงยหน้าขึ้น แม่ เสียงเขาเหมือนลมผ่านใบไม้ถ้าแม่ยังไม่ให้อภัยตอนนี้ผมก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆมือแม่วางเบาๆลงบนมือเขาไม่มีคำว่าให้อภัยหรือขอโทษออกจากปากใคร แต่มือที่วางอยู่ด้วยกันนั้นพูดมากกว่าทุกคำที ณเคยกล่าวมา ฉันหันหลังกลับเดินต่อโดยไม่รบกวน เพราะบางการพบกัน ไม่ต้องมีคำพูดใด แค่มีชามแกงเขียวหวานกล่องไม้ที่ซ่อมด้วยมือและเสียงเพลงเก่าลอยแผ่วจากวิทยุ1 ปีต่อมาฉันยืนอยู่กลางลานกระจกของอาคารใหม่ที่ชื่อศูนย์แพทย์ชุมชนบ้านใหม่แสงอาทิตย์ยามสายเดือนธันวาคมลอดผ่านเพดานกระจกทาบลงบนพื้นหินอ่อนสีขาวนวล เสียงหัวเราะของเด็กๆดังลอดออกมาจากด้านในห้องให้คำปรึกษาพยาบาลวัยกลางคนเดินผ่านพร้อมกล่องปฐมพยาบาลเล็กๆในมือภาพทั้งหมดดูเหมือนโลกที่แม่ของใครหลายคนเอ คอยฝันไว้ วันนี้คือวันเปิดตัวกองทุนซูนันทาซึ่งให้การรักษาเบื้องต้นฟรีแก่ผู้สูงอายุและเด็กในชุมชนห่างไกล บนเวทีเล็กๆที่จัดเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยแสงแดดหมอธีรวัฒน์ยืนในชุดเชิ้ตสีฟ้าอ่อนมือถือไมโคร โฟนน้ำเสียงมั่นคงกว่าที่เคย แม่ของผม คือพยาบาลคนแรกในชีวิต เสียงเขาดังชัดทั่วห้องเธอไม่ได้เรียนพยาบาลไม่เคยมีใบอนุญาตแต่เธอคือคนที่รักษาหัวใจของผมด้วยข้าวขาวและน้ำปลา3 วันติดโดยไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยสักครั้ง ผู้ร่วมงานเงียบไปชะ ว่าครู่ก่อนจะพร้อมใจกันปรบมือ แววตาหลายคนสะท้อนแสงจากเพดานกระจกพร้อมฝุ่นบางๆที่ล่องลอยในลำแสงนั้นเหมือนภาพเก่าที่ยังหายใจได้ ฉันเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องที่นั่นมีตู้กระจกใสเล็กๆตั้งอยู่เงียบ หาหะ ข้อ หางในคือกล่องไม้ใบเก่าที่เคยบิ่นแตกและถูกซ่อมด้วยกาวและแถบผ้าสีขาวมันวางนิ่งใต้ป้ายทองคำสลักไว้ว่า เมื่อหัวใจยังอุ่นรอยร้าวก็สมานได้ ใกล้กันนั้นมีกระดาษสลามิเนตขนาดโปสการ์ด กล่องนี้เคยบรรจุยา แต่วันนี้มันรักษาหัวใจคนได้มากกว่าที่เราคิด ฉันมองหาแม่ในฝูงชนเห็นเธอนั่งอยู่มุมหนึ่งสวมเสื้อไหมสีฟ้าอ่อนผมรวบเรียบ เธอยิ้มเบาๆเหมือนเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องฟังคำปราศัย ไม่เคยคิด ว่าความอดทนจะกลายเป็นสิ่งสวยงามแบบนี้เธอพูดเบาๆเมื่อฉันเข้าไปนั่งข้าง หาหะ ธีรวัฒน์ลงจากเวทีเดินเข้ามาช้าๆคุกเข่าลงข้างแม่แล้วจับมือเธอไว้แน่น ไม่มีพิธีการไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีคำบรรยายจากพิธีกร แต่ฉันรู้ ในวินาทีนั้น แสงจากหลังคากระจกไม่ใช่แค่แสงแดด แต่มันคือแสงจากใจที่ยอมรับซึ่งกันและกันหลังจากเรื่องราวยาวนานของการเข้าใจผิดความเงียบและการรอคอย ฉันยืนมองตู้กระจกใบนั้นอีกครั้งก่อนจะเดินออกมาช้า หาหะ ไอณใจฉันส่งข้อความสั้นๆถึงตัวเอง บางทีกล่องเล็กๆนั้นรักษาหัวใจคนได้มากกว่ายา ลมธันวาคมพัดเบาๆกลิ่นข้าวใหม่ลอยแทรกเข้ามาในลาน เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเงยหน้ามองเพดานกระจก และรู้ว่า แสงแดดนั้นไม่เคยหายไปจากชีวิตใครเลย ถ้าเราไม่ปิดมันด้วยใจที่แคบ เมื่อฉันเดินผ่านตู้กระจกใสในวันนั้นแสงอาทิตย์ลอดผ่านฝุ่นในลำแสงตกพอดีบนกล่องไม้ที่เคยแตกและตอนนี้ถูกซ่อมมาอย่างเรียบร้อยราวกับมานะรู้ว่าหน้าที่ของมันยังไม่จบ ชีวิตก็เหมือนกล่องใบนั้นบางครั้งเราต้องผ่านรอยร้าวจึงจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของการเย็บซ่อมและการให้อภัย บางคนเสียแม่บางคนเสียลูกบางคนเสียคำพูดครั้งสุดท้ายแต่ความเงียบบก ฮอยังฟังได้ถ้าเรายอมเงี่ยหู เพราะบางสะพานต้องพังลงก่อนเราจึงจะรู้ว่าควรซ่อมอันไหน คุณล่ะเคยมีโอกาสครั้งที่สองในชีวิตที่ปลอมตัวมาในคราบความเจ็บปวดไหม ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์หรือกดติดตามไว้เผื่อวันหนึ่งเรื่องของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกคน